Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เอาเป่า
เป่าเลยอีกรอบดิอีกรอบ
เป่าอ่ะ
เป่าให้หมดเลยลูก
ดังเลย โอ้
โอ้ยเก่งมากเก่งมาก
เอ้ ย
ยิ้มยิ้ม
โอ้ตัดเค้ก
ไอ้ตัวเล็กงงไอ้ตัวเล็กงง
ตัวเล็ก
มากเลย
ตัดเค้กแจกแขก แต่ตอนน้องวินควบเขาก็เป้า
มีดมาแล้ว
เปิดไฟเปิดไฟ
ดับเลยนะเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
โอ้ยมากกว่าดีน่าสงสาร
สงสารอ่ะ พี่ก็นั่งงง
ไม่รู้เรื่องเลย
เขาเป็นเด็กหล่อนะ
ตายแล้ว มีการจิ้มเค้กกันเกิดขึ้นแล้วครับ
ไหนมีดไปไหนอ่ะ เอาเนี่ย
อ้าวตัดเค้กแจกแขกแล้ว
น้องวินอายุครบเท่าไหร่ลูกน้องวิน
โอ้ยแต่น้องวินตัดไม่ได้แม่มันทำนิ้วด้วยลูกทำ
3 ขวบครับ
กี่ขวบครับ
นิ้วด้วยกี่ขวบลูกทำนิ้ว
3 ขวบครับ
โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
อ๋อรู้เรื่องแล้วใช่ไหมลูก3 ขวบนี่ภาษาอังกฤษว่าอะไรตรีใช่ไหมลูก
ตีใครตีได้ของขวัญเป็นอะไรลูก
ทำไงดี
ตรี
ใครจะเป็นคน
พ่อซื้ออะไรให้ครับ
แม่ระวังนะ
ของขวัญ
เขาซื้ออะไรอะไรเขาซื้ออะไรที่อยู่ข้างบน
อะไรอ่ะ
ตาเค้ก
เดี๋ยวเอานี้ออกไหม
ตัดเค้กสนใจตัดเค้ก
เขาซื้อตู้ปลาใช่ไหมลูก
ก็ซื้ออะไรให้ตู้ปลาไง พอทุ่มสุดตัวเลยเนี่ย
วันเกิด วันเกิดพ่อสุ ตู้ปลาให้วิน
โอ้โหคนจะ
ชอบไหม
เราแล้ว
พูดจบ
เห็นไหม
เห็นไหม
ชอบไหมครับ
แม่ระวังมือ
ชอบตู้ปลาไหม
ค่อยๆค่อยๆ
วินสนใจมาก
จองจอง
แม่ระวังมือ
ลองเลย
มันหนืดอ่ะ อะไรนะ
ลูกแดงๆนี่มันลูกอะไรเนี่ย
มันเหมือนเชอรี่เชื่อมอะไรงี้ป่ะ
ไข่ปลาไข่ปลารีกิว
ที่ยังรู้จัก
น่าจะเป็นแบบเนี่ยเชอรี่
มันก็วัน